คนที่งดออกเสียงในสภามีประโยชน์อะไร คนที่ออกเสียงเห็นชอบ ผมเข้าใจและได้ประโยชน์ คนที่ออกเสียงไม่เห็นชอบ อันนี้ผมก็เข้าใจและได้ประโยชน์ แต่คนที่งดออกเสียงเนี่ย อันเนี้ยผมไม่เข้าใจ แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย กับการร่วมโหวตในสภา แต่คะแนนเสียงของคนที่งดออกเสียง ก็ดันนำมารวมกัน เป็นคะแนนทั้งหมด 700 เสียงเหมือนเดิมคำถามก็คือว่าทำไมถึงไม่ตัดคะแนนเสียงของคนที่งดออกเสียงออกจากคะแนนรวมทั้งหมด อ้าว ก็คุณงดออกเสียงไง ซึ่งมันก็ต้องแปลว่า รู้สึกเฉยๆ อะไรก็ได้สิถูกไหม ก็เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะต้องการอะไร ไม่รู้ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ดังนั้นมันก็ไม่ควรที่จะเอาคะแนนที่งดออกเสียงไปให้ประโยชน์กับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถูกต้องไหม แต่ในสภาดันไม่เป็นอย่างนั้น ดันเอาคะแนนของคนที่งดออกเสียง ไปให้ประโยชน์กับฝั่งไหนรู้ไหมครับ เอาคะแนนที่งดออกเสียงไปให้ประโยชน์กับฝั่งที่ไม่เห็นชอบ เฮ้ย ตรรกะมันป่วยไหมมันดูแปลกๆไหมทำไมเราไม่สงสัยกันบ้างเหรอครับว่าทั้งๆที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขางดออกเสียง เขาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ แต่ฝั่งที่ไม่เห็นชอบ ดันชนะ ชนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะรวมกับคะแนนที่งดออกเสียงไงแล้วถ้าหากเรามาลองคิดในทางกลับกันดูบ้างล่ะครับว่าทำไมถึงไม่เอาคะแนนของคนที่งดออกเสียง มารวมกันกับคะแนนคนที่ออกเสียงเห็นชอบ ให้เป็นฝ่ายชนะบ้างล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าเรากำลังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วเราก็อยากรู้ว่ามีคนเห็นชอบเท่าไหร่ ไม่เห็นชอบเท่าไหร่ จะได้มีมติว่าเอาหรือไม่เอานายกรัฐมนตรีคนนี้ แต่คนที่งดออกเสียงก็สรุปไปเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่าย ๆ แล้วแต่เลย ดังนั้นเราจึงเอาคะแนนของคนที่งดออกเสียง มารวมกับคนที่เห็นชอบไปเลยโดยอัตโนมัติ แบบนี้เอาไหมครับ ผมว่ามันน่าจะดูเป็นเหตุเป็นผลกว่าซะอีกนะครับ คือว่าผมก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะ แต่แค่อยากตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบที่มันมีตรรกะ มันมีเหตุมีผลและเป็นกลางมากที่สุด แต่คนกลุ่มที่ไม่เห็นชอบ เขาก็ไม่เอาด้วยอยู่ดีนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากูไม่ได้เปรียบไง อ่ะ ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆ ในชีวิตจริงเลยนะ ถ้าหากว่าเราอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนทั้งหมด 7 คน ซึ่งปกติแล้วเราจะกินชาบูกันทุกครั้งที่เจอกัน แต่ก็มีข้อเสนอขึ้นมาว่า เฮ้ย ไปกินส้มตำกันบ้างไหมเพื่อน แล้วจากนั้นเพื่อนๆในกลุ่มจึงต้องมาหามติกันว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการไปกินส้มตำกัน แล้วยังไงรู้ไหมฮะ มันก็มี2คนที่บอกว่า เอ้ย งั้นกูงดออกเสียงเว้ย อ้าว แสดงว่าไง แสดงว่าไอ้2ตัวเนี้ยแม่งอะไรก็ได้แล้ว คราวนี้มันก็เหลือคนโหวตอยู่แค่ 5 คน แล้วคนที่โหวตว่าอยากจะไปกินส้มตำมี 3 คน อีก 2 คนโหวตว่าอยากจะไปกินชาบูเหมือนเดิม สรุปแล้วใครชนะครับ คนที่อยากไปกินส้มตำชนะถูกไหมครับ เพราะว่ามี 3 ต่อ 2 เสียง คนที่งดออกเสียงก็ตัดออกไป ดังนั้นทั้งหมด 7 คนก็จะไปกินส้มตำกัน แต่ถ้าไอ้7คนเนี้ยมันมาโหวตกันในสภาว่ามันจะไปกินอะไร ใครจะชนะรู้ไหมครับ คนที่โหวตว่าจะไปกินชาบูชนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไปเอาคะแนนเสียงของคนที่มันงดออกเสียง มารวมกับคนที่โหวตไม่เห็นชอบกับการกินส้มตำมันก็เลยกลายเป็นว่าคนกินชาบูมี 4 คะแนน ไอ้คนกินส้มตำมี 3 คะแนน เลยต้องไปกินชาบูกันเหมือนเดิมทั้ง 7 คน นี่แหละฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภามันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วถ้ากลับมามองในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งผ่านไปในสภา ซึ่งมีทั้งสสและสวรวมกัน โดยคนที่เห็นชอบมี 324 เสียง ไม่เห็นชอบมี 128 เสียง และงดออกเสียง 199 เสียงคำถามที่อยากจะตั้งขึ้นมาให้ทุกท่านร่วมกันคิดก็คือว่าทำไมเราไม่มีมติร่วมกันไปเลย ในกรณีที่มีคนงดออกเสียงทางสภามีความจำเป็นที่จะต้องตัดคะแนนออกไปก็คือ 199 เสียง ไม่เอามารวมกับทั้งหมด เพื่อนับคะแนนเฉพาะคนที่เห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบเท่านั้นสภามันถึงจะเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคนที่งดออกเสียงมันไร้ประโยชน์ มันไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรได้เลย ยกเว้นท่านประธานสภาแล้วก็รองประธานสภา2คนนะครับ อันนั้นเป็นมารยาทที่ต้องงดออกเสียงอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่า คะแนนที่เห็นชอบมันเกินกึ่งหนึ่งของคะแนนที่ลงมติที่เหลือทั้งหมดหรือไม่ ถ้ามันเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ก็มีมติเห็นชอบไปเลย ง่าย ๆ จบแค่นี้เองทำไมการเมืองมันต้องมาทำให้มันเป็นเรื่องยุ่งยากสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศด้วยครับ เพราะว่าประชาชนเขาไม่เคยสลับซับซ้อนอะไรกับพวกคุณเลย เขาชอบพวกคุณ เขาก็เลือกพวกคุณเข้ามาทำงาน เขาไม่ชอบเขาก็ไม่เลือก แล้วใครถูกเลือกมากกว่า ก็ชนะไป มันก็ง่ายๆ แค่นี้ ชีวิตประชาชนทุกวันนี้เขาก็ยากลำบากมากพอแล้ว ยังต้องมายากลำบากเพราะนักการเมืองในสภาที่เอาแต่ประโยชน์ให้กับกลุ่มพวกพ้องตัวเองเท่านั้นอีกเหรอครับทำไมพวกคุณไม่ยอมปล่อยให้ความหวังของประชาชน และเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมันเป็นจริงขึ้นได้สักทีละครับ ได้โปรดปลดปล่อยให้ประชาธิปไตยมันเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างามได้เถอะครับ ผมขอร้องละครับ ท่านสสและสวผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ได้โปรดทำตามมติของประชาชนส่วนใหญ่กันเถอะครับ เพราะมันมีแค่ทางเดียวเท่านั้น และมันก็เป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว ที่จะทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้อย่างสงบสุขครับ ขอบคุณครับ